สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเห็นเมย์หน้าโล่งมาอย่างนี้แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะเพราะว่าวันนี้เมย์จะมาโชว์สามขั้นตอนการดูแลผิวค่ะด้วยผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo สามตัวนี้ค่ะนี่นะคะก็สามตัวนี้นะคะเป็นสามขั้นตอนการดูแลผิวโดยที่จะเริ่มที่ cleansing oil ตัวนี้นะคะเป็น Hada Labo Super Hyaluronic Acid Moisturizing Cleansing Oil นะคะเป็นออยจากน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะที่ช่วยในการนวดแล้วก็นำเอาเครื่องสำอางให้หลุดออกไปนะคะแล้วก็เมื่อโดนน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นโฟมล้างหน้านะคะนั่นก็คือ Hada Labo Super Hyaluronic Acid Moisturizing Face Wash นะคะเป็นโฟมล้างหน้าที่ไม่ค่อยมีฟองนะคะแล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าที่ยังคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะเมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยหน้าก็ไม่แห้งตึงเกินไปนะคะและเมื่อทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะนั่นก็คือตัวนี้นะคะ Hada Labo Super Hyaluronic Acid Moisturizing Lotion นะคะก็คือเป็น Moisturizer Lotion ที่ใช้เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะซึ่งตัวนี้นี่คือเมย์ใช้มานานแล้วเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยใช้กันนะคะก็ยังไงนะคะเดี๋ยวเมย์จะไปโชว์ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวและบำรุงผิวทั้งสามขั้นตอนให้ได้ดูกันไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ผิวหน้าของเมย์นะคะก็จะมีแป้งผสมรองพื้นนะคะกับ blush on เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ตัว Hada Labo ซึ่งเป็นตัว cleansing oil นะคะเขาบอกว่ามีส่วนผสมจากน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะที่ช่วยชำระล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ตกค้าง แล้วก็ใช้มือนะคะค่อยๆ เอาออยเนี่ย มานวดใส่บริเวณหน้า สำหรับวิธีการนวดออยเนี่ยนะคะก็คือเราจะนวดจากตรงกลางหน้านะคะแล้วก็ เมย์จะนวดเป็นวงกลมนะเพื่อแบบว่านวดให้เครื่องสำอางเนี่ยมันหลุดออก แล้วก็บริเวณตรงจมูกเนี่ยนะคะก็คือควรจะนวดให้แบบว่าตามซอก ตามแบบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสิวเซียนบ่อยนะคะเพราะว่าเครื่องสำอางที่เราล้างไม่สะอาดหรืออะไรเงี้ยก็เป็นสาเหตุของสิวเซียนได้เหมือนกัน ถ้าคิดว่าสะอาดแล้วนะก็เอามือเนี่ยไปใส่น้ำนะคะแล้วตัวออยเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะ ให้มือแบบหมาดๆน้ำนิดนึงนะคะแล้วก็เอามานวดต่อ นี่จะสังเกตว่าออยก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมเอ่อพอเปลี่ยนเป็นน้ำนมแล้วเนี่ยนะคะก็นวดต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้แบบว่า มันทำความสะอาดอีกนิดนึงเนอะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ล้างออกเลย ต่อไปนะคะเราก็จะมาล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าของ Hada Labo นะคะ อ่ะ บีบใส่มือนะคะแล้วก็ผสมน้ำมันก็จะไม่เชิงว่าเป็นฟองมากนะคะจะเป็นแบบเออ เป็นข้นๆน่ะ อืม แล้วเราก็ล้างหน้า เมย์จะล้างออกจากบริเวณหน้าอย่างนี้นะคะคือแบบบริเวณแก้มอย่างเงี้ยแล้วก็จมูกเนี่ยอาจจะวนหน่อยเพราะว่า จมูกมันสิวเซียนเยอะนะคะ อ่าหลังจาก ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะก็หน้าไม่ได้แห้งเกินไปนะคือหน้ายังชุ่มชื้นอยู่นะคะ หลังจากที่เช็ดหน้าแห้งแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาบำรุงผิวขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือโลชั่นที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะโลชั่นน้ำที่แบบว่า ใช้วิธีในการตบๆเอานะคะ ก็เริ่มจากเดี๋ยวเราหยดลงไปที่ฝ่ามือเราก่อนนะ หยดไปประมาณ สี่ห้า หยดนะคะแล้วก็ในตอนแรกนี่เมย์จะค่อยๆชโลมให้ทั่วผิวก่อนนะคะแล้วก็จะตบทีเดียวนะ คือตอนแรกมันก็จะเป็นน้ำเยอะมากนะ นี่ นี่พอตบได้สักพักนะคะคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นพอสมควรแล้วนะ ใครอยากตบอีกรอบก็ได้นะคะคือถ้าเมย์หน้าแห้งเมย์ก็ชอบตบอีกรอบเหมือนกัน ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการดูแลผิวทั้งสามขั้นตอนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า Hada Labo เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติมเต็มความชุ่มชื้นเหมาะสำหรับแค่คนที่ผิวแห้งหรือเปล่าคนหน้ามันใช้ได้หรือเปล่าคือจริงๆจะบอกว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะเพราะว่าจริงๆคนหน้ามันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าความชุ่มชื้นในผิวหรือน้ำในผิวเนี่ยจะเพียงพอนะคะแล้วก็สำหรับคนหน้าแห้งเนี่ยนะคะก็คงชอบผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo กันส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo เนี่ยนะคะก็จะเน้นไปเรื่องความชุ่มชื้นของผิวนะซึ่งโดยส่วนตัวเมย์เนี่ยเคยเป็นคนหน้ามันมาก่อนนะคะตอนหน้ามันเราก็ไม่ชอบหน้ามันเหมือนกันแต่คราวนี้ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้กลายเป็นคนหน้าแห้งนะคะเพราะฉะนั้นพอหน้าแห้งนี่คนพบเลยว่าปัญหาของคนหน้าแห้งเมย์รู้สึกว่ามันแบบ มันมันลำบากกว่าคนหน้ามันนะเพราะว่าคนหน้าแห้งนี่แบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะถ้าหน้าแห้งหรือหน้าเป็นขุยนี่คือแบบทาแป้งทารองพื้นอะไรไม่ติดเราไม่สามารถหลบเลี่ยงหรือหลบหลีกได้เลยหรือไม่สามารถปิดบังได้เลยนะคะซึ่งคนหน้ามันเนี่ยเมื่อหน้ามันแล้วเนี่ยนะคะสามารถใช้กระดาษซับหน้ามันซับออกได้หรือว่าใช้ทิชชู่ซับออกได้นะคะนอกจากนี้คนหน้ามันเนี่ยยังดูแบบว่าหน้าชุ่มชื้นแล้วก็ยังดูหน้าเด็กกว่าคนหน้าแห้งด้วยนะก็ดังนั้นนะคะก็เมย์คิดว่าเรามาดูแลผิวให้ชุ่มชื้นกันดีกว่านะคะก็ลองหาผลิตภัณฑ์ที่ลองเติมเต็มความชุ่มชื้นดูนะคะซึ่งนี่แหละค่ะคือ Hada Labo เองเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะคะซึ่งไม่มีการผสมแอลกอฮอล์สีหรือน้ำหอมนะคะทำให้แบบเมย์รู้สึกได้ว่าเราแบบ เราสบายใจนะคะเวลาเราใช้ตัวนี้นะก็ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องราคาหรือเรื่อง ส่วนผสมหรืออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะลงไว้ในบล็อกให้อย่างละเอียดนะคะยังไงก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ